สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะลูก วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาสังคมนะคะ เรื่องเศรษฐศาสตร์น่ารู้นะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนกันเลยนะคะ ว่าเศรษฐศาสตร์น่ารู้มีอะไรบ้าง เรื่องแรกก็คือสินค้าและบริการนะคะ อันแรกก็คือของที่เราใช้ในครอบครัวนะคะ มีอะไรบ้างล่ะ ที่เป็นสินค้าที่ใช้ในครอบครัวก็มีพัดลม สบู่ เสื้อ ยาสีฟัน หมอน แปรงสีฟันนะคะ ก็คือที่เราใช้อยู่กันประจำนะคะ เป็นของใช้ส่วนตัวของเราอะ ต่อไปสินค้าบริการนะคะ ที่มีในครอบครัวเรานะคะ มีไฟฟ้า น้ำประปา แล้วก็โทรศัพท์นะคะ เป็นสิ่งที่เราต้องใช้เป็นสิ่งจำเป็นนะลูกนะ ต่อไปสิ่งที่เราใช้ในโรงเรียนมีอะไรบ้างลูก อันแรกก็คือดินสอ อันที่สองคือหนังสือ เก้าอี้ กระดานดำ ต่อไป สินค้าบริการที่เราใช้ในโรงเรียนนะคะ ก็มีไฟฟ้า น้ำประปา รถโรงเรียนลูก สินค้าและบริการที่เราใช้เนี่ยจะเกิดจากทรัพยากรนะคะ แล้วก็ผ่านกระบวนการผลิตมากมายเลย ดังนั้นเราจึงควรใช้ให้คุ้มค่านะลูก รู้จักคุณค่าของมันนะคะ ใช้อย่างประหยัดและก็ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทีนี้เรามาดูผลของการใช้ทรัพยากรในการผลิต สินค้าและบริการต่างๆเนี่ยผลิตมาจากทรัพยากรที่แตกต่างกันนะคะ จึงทำให้สินค้าและบริการเนี่ยมีความแตกต่างกันในหลายๆด้านเลย เดี๋ยวเรามาดูนะลูกมีความแตกต่างกันด้านไหนบ้าง อันแรกนะคะ ชามพลาสติก ด้านราคานะคะ ถ้าเป็นชามพลาสติกเนี่ยมันก็จะถูกหน่อยใช่ไหมด้านคุณภาพ เราก็มาดูสินค้าที่เป็นพลาสติกนะคะ ถ้วยชามที่เป็นพลาสติกเนี่ยหนึ่งคือไม่ทนความร้อน สองคืออายุการใช้งานคือสั้นนะคะ คือใช้ได้ไม่นาน นะคะ ต่อไปด้านประโยชน์ใช้สอย ชามพลาสติกก็คือใช้ใส่อาหารนะคะ ด้านสิ่งแวดล้อม ย่อยสลายยาก มีสารตกค้าง แล้วก็เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมในระยะยาวนะลูก ต่อไปชามกระเบื้อง นะคะ ด้านราคามันก็จะสูงกว่าชามพลาสติกก็คือจะแพงกว่า ด้านคุณภาพก็จะทนความร้อนได้ดีกว่าชามพลาสติกนะคะ ต่อไปอายุการใช้งานก็จะใช้งานได้ยาวนานกว่า ทีนี้มาดูประโยชน์ด้านการใช้สอยก็คือเรามาใช้ใส่อาหารนะคะ ด้านสิ่งแวดล้อมจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยน้อย เพราะว่ามันใช้วัสดุจากธรรมชาติที่ย่อยสลายง่าย เมื่อแตกหักเนี่ยก็จะกำจัดได้ง่ายกว่านะคะ นักเรียนลองดูคำถามต่อไปนี้นะลูก ทำไม จึงต้องประกอบอาชีพนะคะ ทุกคนเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยพอโตขึ้นทำไมเราต้องประกอบอาชีพ ก็คือเพื่อหารายได้มาเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินชีวิตของเรานะ ในกิจวัตรประจำวันของเราทุกวันเนี่ยเราต้องใช้เงินนะลูก เพราะนั้นเราต้องมีค่าใช้จ่ายมีเงินเอามาดำรงชีวิตเรานะคะ ต่อไป ควรประกอบอาชีพใด นะคะ อาชีพก็มีหลายอาชีพ อาชีพต่างๆที่เราสามารถประกอบอาชีพได้ก็คือ เกษตรกรรมนะคะ ค้าขายก็ได้ รับราชการนะ แบบคุณครูเนี่ยเขาเรียกรับราชการนะคะ หรือรับจ้างทั่วไป อาชีพทุกอาชีพที่คุณครูพูดไปเนี่ยล้วนให้ผลตอบแทนหรือว่าพอทำแล้วเนี่ยเราก็จะมีรายได้นะคะ แต่รายได้ที่ได้เนี่ยก็จะแตกต่างกันนะลูก แต่ทุกอาชีพต้องเป็นอาชีพที่สุจริตนะคะ ก็คือไม่ผิดกฎหมายนั่นเอง และก็ควรเป็นอาชีพที่เราชอบและเราก็ถนัดด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายได้และรายจ่ายของครอบครัวกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะลูก รายได้นะคะ ก็คือค่าตอบแทนที่ได้จากการทำงาน หรือว่าเราไปประกอบอาชีพมาเราก็จะได้ค่าตอบแทนมานะลูก มีอะไรบ้างที่เป็นรายได้นะคะ 1คือรายได้ประจำ รายได้ประจำก็คือรายได้คงที่ที่เราได้เท่ากันทุกเดือน อาชีพที่มีรายได้ประจำก็มีอาชีพเช่นพนักงานบริษัท ครู ตำรวจ ทหาร อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีเงินเดือนประจำ ต่อไป2ก็คือรายได้จากการผลิตสินค้าและบริการนะคะ เป็นรายได้ที่ไม่คงที่นะลูก ขึ้นอยู่กับปริมาณของผลผลิตที่เราได้นะคะ แล้วก็อยู่ที่การบริการของเราด้วย ต่อมาก็คืออาชีพที่มีรายได้จากการผลิตสินค้า และบริการ เช่น ชาวนา ชาวสวน พ่อค้าแม่ค้านะคะ อันที่3ก็คือรายได้เสริม รายได้เสริมก็คือรายได้ที่นอกเหนือจากงานประจำที่เราทำนะลูก อันแรกคือเป็นรายได้นอกเหนือจากรายได้ประจำ 2คือรายได้เสริมก็อย่างเช่นเราไปขายของออนไลน์นะ เยอะแยะเลยในเว็บไซต์ต่างๆนี่จะมีขายของออนไลน์เยอะมาก แล้วก็รับจ้างสอนพิเศษลูกอย่างคุณครูเนี่ย ถ้าคนมีอาชีพเป็นครูใช่ไหม ถ้าเขาถนัดวิชาคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษภาษาไทยเนี่ย เขาก็สามารถไปรับจ้างสอนพิเศษได้นะลูก เป็นรายได้เสริมจากเงินเดือนนะคะ ต่อไปมาดูรายจ่ายนะลูก รายจ่ายก็คือเงินที่เรานำไปซื้อสินค้า และก็บริการต่างๆ เพื่อจะมาใช้ในการดำเนินชีวิตของเรานะคะ รายจ่ายแรกก็คือรายจ่ายที่จำเป็น มีอะไรบ้างล่ะรายจ่ายที่จำเป็นก็อย่างเช่น ค่าอาหารนะที่เราไปซื้อมารับประทานกันทุกวันนะคะ เสื้อผ้า ยารักษาโรค แล้วก็ที่อยู่อาศัยนะคะ อันที่สองรายจ่ายอื่นๆก็คือ ค่าไฟฟ้า ค่าน้ำประปา ค่าน้ำประปา ค่าโทรศัพท์ และก็ค่าเดินทางค่ะหลังจากที่เราได้เรียนเนื้อหากันไปแล้วนะลูกนะ เกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์น่ารู้นะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอจบเนื้อหาไว้เท่านี้นะลูก เดี๋ยวเรามาดูคลิปที่2กันนะคะ ว่าเราจะเรียนอะไรต่อนะลูกนะ